สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยที่เคารพทุกท่านอยู่กับผมอย่างเช่นเคยนะครับสับศอกมวยไทยบายโอโคราชนะครับวันนี้ศึกมวยมันวันศุกร์ที่เวทีมวยรังสิตทีมงานเพชรยินดีจัดไว้8คู่ เราคัดมาให้เล่นเน้นๆช่วงละ2ตัว นะครับช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ช่วงที่2ก็ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด789วันนี้นะครับมีมวยรักมวยชอบมาให้เล่นอย่างเช่นเคยก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดติดตามเพจสับศอกมวยไทยช่อง YouTube ช่อง TikTok สับศอกมวยไทยนะครับกดติดตามกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับข่าวสารมวยไทยอัปเดตอยู่ที่นั่นเลยนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP สับศอกมวยไทยทำ3ขั้นตอนง่ายๆอย่างที่ผมบอกดังนี้ครับ1ครับ ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็เลขบัญชีธนาคาร2นะครับส่งสลิปการโอนเงินไปให้ที่แอดมินนะครับ3แจ้ง ID Line นะครับแล้วก็ถามโปรโมชั่นกับแอดมินอยู่ที่นั่นเลย ว่าจะได้ ชอบโปรโมชั่นไหน กลุ่มฟังหูฟรีข้อมูลมวยฟรีกลุ่ม VIP นะครับแล้วก็เสื้อสวยๆรุ่นสับศอกมวยไทยรุ่น limited รุ่นแรกนะครับแบบนี้เลยแบบที่ผมใส่นี่สวยๆเลยนะครับบอกว่าโอโคราชแนะนำมา มวยรักมวยชอบศึกมวยมันวันศุกร์ ที่เวทีมวยรังสิตนะครับตัวที่1ผมชอบไปที่เจ้าแสนสนสิงห์สอนราม ฝีมือสมอง IQ มวยอาวุธมวยหนักแรง สภาพร่างกายดีกว่าวันนี้ผมมองดูสดใสแบเบอร์นะครับมวยรักมวยชอบตัวที่2นะฮะ ผมชอบไปที่เพื่อนโปรโมเตอร์ครับสถานฟ้าออโต้อาวันเก๋าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีกว่าวันนี้น่าจะสดใสแบเบอร์แจ้งเกิดได้แน่นอนสถานฟ้าออโต้อาวันนะครับมวยรักมวยชอบตัวที่3ผมชอบไปที่กล้าพยัคฆ์ทีเด็ด99อาวุธหนักแรงนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับเวทเท่านี่ไม่น่า เวทเท่าเกรดเท่านี่โอ้ผมมองดูดีกว่าเลยกล้าพยัคฆ์ทีเด็ด99ปิดท้ายมวยรักมวยชอบตัวที่4ผมชอบไปที่9มงคลสิทธิ์หม้อน้ำนะครับผมชอบการทำมวยของครูหนุ่ยสิทธิ์หม้อน้ำ นะครับ ทำมวยเด็กนี่หัวจิตหัวใจดีอาวุธ คมหนักแรง มวยเดียวใสยังกระตาตักกระโตงครับ เพื่อนโปรโมเตอร์ไปเลยครับ สถานฟ้าออโต้อาวันใสอย่างกระตาตักกระโตงเด้อจ้าเฮงเฮงรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ